บูชาข้าวพระต้นเดือนตุลาคมวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้เจ้าภาพที่ประสานงานเป็นประธานตักบาตรตี
วัน
5เราก็เตรียมกันมาถึงที่สภาธรรมกายสากลแล้วค่ะทีมงานพิธีกรรมตักบาตรเขานัดว่าให้ประธานเนี่ยมาถึงก่อน
ทีม
6:20 นะคะแต่ว่าพี่เขาเนี่ยมาถึง 6 โมงเลยค่ะทุกคนได้มาก่อนเวลาก็ดีนะคะได้มีการเตรียมตัวก็จะได้พร้อมได้ซักซ้อมบทกล่าวนำถวายแต่จริงๆแล้วพี่เขาก็ขอบทไปซ้อมตั้งแต่วันก่อนแล้วล่ะค่ะเราก็ชอบด้วยค่ะเวลามาก่อนเวลาเนี่ยก็จะได้เห็นอะไรต่างๆเตรียมอะไรต่างๆบรรยากาศก่อนที่พิธีกรรมจะเริ่ม
ตัว เมื่อวาน
น้องน้ำเป็นคนรับบุญเตรียมเก้าอี้นั่งให้เจ้าภาพนะคะน้องเขาบอกว่ากลัวฝุ่นจะลงก็เลยยังไม่ได้จัดวางถึงเช้ามาถึงก่อนเวลาก็ดีแบบนี้เองค่ะอะไรที่ยังทำไม่เรียบร้อยก็ได้จัดเก็บจัดทำไปให้เรียบร้อยเลยขาวกับพี่หมูไปเอาเก้าอี้มาเตรียมไว้สำหรับโต๊ะประธานตอนนั่งตักบาตรนี่ก็เป็นอะไรที่เมื่อวานเราหลงพลาดไปไม่ได้เตรียมเหมือนกันประธานตักบาตรมาถึงแต่เช้า
มา ที่ ประ
6:20 พิธีกรรมก็เลยเริ่มเลยค่ะเริ่มสวดธรรมจักรกันเลยธรรมชาติใจของคนเราโฟกัสได้ทีละเรื่องนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะคะทุกคนปกติเวลามาร่วมพิธีกรรมตักบาตรช่วงที่ประธานสงฆ์นำอาราธนาศีลนำนั่งสมาธิแล้วก็กล่าวสัมโมเราก็จะฟังแล้วก็ใจก็จะน้อมนำตามเสียงของประธานสงฆ์ไปวันนี้ใจโฟกัสที่งานต้อนรับประสานงานค่ะประธานสงฆ์สัมโมอะไรไปนี่คือว่าไม่ได้ฟังใส่บาตรมีแห้งด้วยท่านนี้ค่ะยื่นมาให้เรา2ห่อแล้วก็ถามว่าใส่ด้วยกันไหมอนุโมทนาบุญคุณพ่อคุณแม่น้องกายด้วยนะคะวันนี้มา
ธรรมชาติ ปกติ วันนี้ ได้ใส่ อนุ
support สนับสนุนงานทำสื่อที่ต้นเดือนที่วัดธรรมกายจะมีพิธีบูชาข้าวพระนะคะทุกๆคนที่เข้าใจเรื่องบุญเข้าวัดธรรมกายมาแล้วเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการบูชาข้าวพระอาจารย์หลวงพ่อท่านเองก็ยังบอกว่าวันบูชาข้าวพระอย่าให้ขาดวันก่อนที่ได้ฟังหลวงพี่ที่ท่านไปเป็นเจ้าอาวาสที่ศรีสะเกษท่านก็บอกว่าทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนนะท่านจะไม่เคยขาดเลยท่านหนึ่งนั่งรถตู้มาจากหนองบัวลำพูก็นั่งมาถึงวัดตั้งแต่ตี
วัน ทุก ครูบา อย่างวัน น้องอีก
2ค่ะก็รักบุญมากเลยนะคะอาทิตย์ต้นเดือนนะเขาจะมาเกือบทุกเดือนปลื้มใจอย่างหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่ก็คือการที่ได้เห็นลูกๆมาวัดด้วยกันครอบครัวนี้คุณพ่อคุณแม่ปลื้มมากเลยค่ะลูกชายกลับมาจากต่างประเทศพอดีต้นเดือนนี้ก็เลยพามาวัดสิกาแก้วที่จะไปทำหน้าที่ทอดกฐินก็มารับป้ายกันแล้วนะคะท่านนี้มาจากอุดรธานีค่ะป้ายไปแล้วก็มอบคู่มือการทำหน้าที่ไปด้วยค่ะ1เล่มใกล้แล้วค่ะใกล้จะออกพรรษาแล้ว18ตุลาคมนี่แหละแต่ละวัดแต่ละวัดก็จะเริ่มทอดกฐินแล้วค่ะ
เขา ความ ครอบ อุบาสิ ท่าน มอบ แต่
30,000 วัดทั่วไทยทุกๆคนถ้าขับเคลื่อนงานพร้อมๆกันเนี่ยสนุกปลื้มๆมากๆธรรมบูชาข้าวพารอบสายวันนี้คนเยอะจังเลยนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจค่ะดีใจที่ทุกคนรักบุญมาสั่งสมบุญ
ปฏิบัติ ตุลา
คมเทศกาลทอดกฐินกำลังจะมาถึงแล้วน้อมนำโอวาทมาฝากทุกคนนะคะปีหนึ่งมีครั้งเดียวและเดือนเดียวชาติหนึ่งจะมีสักกี่ครั้งเพราะฉะนั้นต้องลุยสร้างบุญสร้างบารมีฐินสามัคคีปี67สำเร็จทุกอย่างใครอยากรวยให้มาทอดกฐิน
ทอดกฐิน ใคร โปรแกรม
ไปร่วมทอดกฐินของวัดต่างๆที่ทีมเรานครหลวง17จัดไว้ทุกสัปดาห์ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะเริ่มไปเลยค่ะตั้งแต่ออกพรรษาไปเลยใครอยากเอาบุญทอดกฐินมาร่วมด้วยกันได้นะคะใครมาไม่ได้กดติดตามกดแชร์กันไว้นะคะ
มีทุก ใคร